เอาเลยครับผมสวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้เรากลับมาในเกม Dragonball Z Dokkanbattle อีกครั้งหนึ่งนะวันนี้จะมาเล่นด่าน Redzone ที่ปะทะกับฟรีเซอร์กันนะครับในด่านของ Redzone ล่าสุดที่เพิ่มเข้ามาก็คือเจอกับพวก Wicked Bloodline Edition พวกแย้อวกาศทั้งหลายฟรีเซอร์คูลเลอร์อะไรก็ว่านไปนะครับผมก็เดี๋ยวมาลองเล่นกันแต่บอกไว้ก่อนเลยว่าผมเล่นไปแล้ว3ครั้ง นั่นก็หมายความว่าผมเนี่ยมีประสบการณ์กับด่านนี้มาแล้วนะครับพอจับจุดจับทางได้แล้วว่าจังหวะไหนควรใช้ item จังหวะไหนควรระวังอะไรก็แล้วแต่นะครับผมบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งด่าน Redzone ที่ยากไม่แพ้กับด่านอื่นๆเลยนะครับผม ถึงแม้มันจะเบากว่าเซลแม็กก็เถอะแต่เซลแม็กเนี่ยขอให้ คิดไปในข้อที่ยกเว้นว่ามันตีแรงเกินกว่าที่บอสในเกมนี้จะทำได้ครับมันตีแรงเกินไปแต่ด่าน Redzone เนี่ยมันอยู่ในระดับที่ว่าอ่อนกว่าเซลแม็กแต่ก็ไม่ได้ง่ายเลยนะครับซึ่งด่านฟรีเซอร์เนี่ยโจมตี damage ใส่เราแรงมากๆโดยเฉพาะท่าไม้ตายนะครับนะข้อมูลของด่านนี้จะมีอยู่ประมาณ5 phase นะครับก็ตามร่างของฟรีเซอร์มันเลย5ร่างร่างแรกร่างตัวเตี้ยนะครับ <laughs> ร่างตัวเตี้ยร่าง2ก็เป็นร่างเขาควายนะครับร่าง3เป็นร่างที่มัน ตัวโตหน่อยนะครับมีตาม5ร่างนะครับสุดท้ายเป็นร่าง 100% ร่าง full power นะครับผม เดี๋ยวก่อนจริงๆผมอยากให้มันได้ อยากให้7ปีได้ไหมตาย24คิถึงปะวะเดี๋ยวก่อนนะ แต่ว่าไม่ต้อง24คีก็ได้มั้งผมว่านะคือเก็บแค่ตีเบิ้ลก็พอแล้วครับอันนี้ เอาแค่ตีเบิ้ลพอ นะครับไม่ต้อง24คีก็ได้ แต่ดูเหมือนว่าผมจะเก็บไม้ตายผิดนะเนี่ย ท่าน <laughs> ผู้ชมว่าไหม โอเคงั้นเอา อย่างนี้แล้วกัน นะ ไม่เป็นไรเราค่อยเล่นไปครับผมอยากจะ stack ในร่าง7ปีให้ได้เยอะๆก่อนนะครับผมยังไม่อยากรีบไปมากเท่าไหร่เพราะว่าใน phase สุดท้ายเนี่ยมัน damage มันแรงเกินไป คิดว่าต้องมี defense ประมาณหลัก 400,000 น่าจะพอได้อยู่ 400,000 ถึง 500,000 อันเนี้ยน่าจะพอรับได้ ไม่งั้นโดนไม้ตายร่าง full power โคตรแรงเลยนะ แล้วเดี๋ยวด่าน Redzone เนี่ยผมขอนอกเรื่องว่ามันจะมีการ add ด่านเข้ามาด้วยนะครับในด่าน Wicked Bloodline Edition ในอนาคตเพราะว่าในตัวเกมเขาบอกมาแล้วจะมีการเพิ่มด่านเข้ามาในอนาคตด้วยนะซึ่งหมายความว่า มันยังมีด่านมากกว่านี้นะสำหรับ Wicked Bloodline Edition ซึ่งก็คงอาจจะหมายถึงใน part 2ที่จะเข้ามานะฮะอาจจะเป็นแบบเจอกับ Metal Cooler หรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับผม แต่น่าจะใช่เพราะว่า มันบอกจะมีด่านเพิ่มเข้ามาไงถ้าเป็น part 2ก็คือไม่น่าหนีพ้น Metal Cooler แล้วก็พวกโกคูเบต้าที่มันสู้กับคูลเลอร์เหล็กตอนนั้นแหละจากภาค movie คูลเลอร์ภาค2นะครับน่าจะเป็นไปได้อยู่ นะฮะโอเค ทีนี้ก็ให้ตัวของเราเองนะครับได้ stack ATK Defense เพิ่มไป แต่เหมือนมันจะได้ stack แค่รอบเดียวเนี่ยไม่น่าจะได้ stack แค่2ครั้งหรือเปล่า ถ้าฟรีเซอร์มันรอดจากการตีไม้ตายของเราได้อะ ได้ stack เพิ่มนะครับ แต่ไม่น่ารอดครับผมเลือดเหลือจึงนึง ถึงแม้มันจะชนะทางสีก็เถอะแต่ว่าน่าจะฆ่าได้ก่อน นะครับผม ด่านแรกๆไม่เท่าไหร่นะผมว่าความยากจริงของด่านฟรีเซอร์มันจะไปเริ่มยากตรง phase ที่3ขึ้นไปนะครับ phase 2เนี่ย phase เนี้ยอันนี้ก็ถือว่าน่ากลัวเพราะว่ามันตีไม้ตายหมู่ได้แต่ถ้าเกิดว่าทีมเราแข็งแกร่งพอครับแบบว่าพลังป้องกันมันขึ้นหลักแบบ 200,000 ได้นะครับมีกัน damage มาให้เนี่ยผมว่ามันก็ไม่เท่าไหร่นะครับคือไม่ต้องใช้เทียมกันก็ได้นะครับผม แต่ว่าในกรณีที่ว่าตัวละครมีสีม่วงเข้ามาแท้งเนี่ยอันนี้อันตรายต้องระวังให้ดี นะเดี๋ยวผมจะ ยังไงดีวะเนี่ยอย่างนี้เหรอโดนดักหน้าก็เจ็บเหมือนกันนะแต่ว่าไม่เป็นไรครับโดนทีเดียว มาเพราะว่าถ้ามันโดนดักหน้าก็คือโดนหมดนะครับ3คนนะครับผม ไม่น่ามีปัญหาเท่าไหร่เพราะว่าก่อนหน้านี้ที่ผมได้เล่นไปอ่ะผมใช้ไปอีกทีมหนึ่งอ่ะผมไม่ได้ใช้ทีม7ปีผมใช้เป็นทีมโกคูนาเมกเพราะว่าคิดว่าเจอฟรีเซอร์ก็สบายแล้วล่ะตีขี้ตลอดทั้งเกมอะไรเงี้ยมันก็พอได้ในแง่ damage แต่ว่ามันต้องใช้จังหวะ <laughs> อันตรายเกินไปครับผมโดนหนักได้แบบสบายๆเลยโกคูนาเมกอ่ะยิ่งเจอ phase 2เมื่อไหร่นะโอ้โหโดนตีหมูเข้ามานี่คือไม่ใช้ item เมื่อไหร่คือแทบจะตายทุกที่เลยก็ว่าได้ก็เลยคิดว่า เปลี่ยนมาใช้ทีม7ปี ดูง่ายกว่าเยอะเลย <laughs> นะ ผมต้องใช้ทีม7ปีจริงๆอ่ะมันดูไม่น่าไหวครับผมมันอันตรายมากแหละใช้ทีมอื่นเล่นอันตรายจัด ทีมที่มันสามารถสู้กับพวกด่าน Redzone ได้แบบดีๆจริงๆก็คือคงหนีไม่พ้นพวก7ปีนะครับพวกกีนิวฟอร์สนะกีนิวสีฟ้าน่ะตัว TUR แล้วก็ทีมของ ในเซิร์ฟเวอร์ Japan จะเป็นทีมของไอ้นั่นทีมของ Lr Beta ทั้งนะซึ่งในเซิร์ฟเวอร์เราอ่ะยังไม่ได้เข้ามานะก็เลย อาจจะยังไม่ได้เล่นเท่าไหร่รอปีใหม่ครับมันมาช่วงปีใหม่ และดูเหมือนว่าเราจะจัดการกับฟรีเซอร์เขาควายได้ตายก่อนนะภายใน turn แรกเลยครับ ถือว่าเร็วมาก ถือว่าดีละจะได้ไม่ต้องมาเสี่ยงโดนไม้ตายหมู่นะครับทีนี้ฟรีเซอร์ร่าง3นะครับฟรีเซอร์ร่าง3นี่คือเป็นสีม่วง เป็นสีม่วงก็คือ7ปีเนี่ยเอามาแบกสบายเลยผมบอกแค่นี้แบกแบบชิวๆนะครับ แต่ว่าถ้ามันไปทะลึ่งนะครับไปไม้ตายใส่ตัวสีอื่นเช่น3ปีบีโต้หรือถึงแม้จะเป็นโกเกต้าเขียวเนี่ย มีบรรลัยเหมือนกันนะ <laughs> ผมบอกเลยว่ามีบรรลัยเหมือนกัน ดังนั้นก็ต้องวัดดวงครับว่ามันจะไม่ตายใส่ใครนะครับผม ซึ่ง ต้องเสี่ยงดูนะคือผมอยากเก็บ item ไว้ใช้ใน phase 4ขึ้นไปครับผมว่า นะผมอยากเก็บ item ไว้ใช้ใน phase 4ขึ้นไปเพราะว่า phase 4กับ phase 5จะเริ่มแรงกับจริงจังแล้ว phase 3ก็เริ่มแรงนะแต่ว่ามันจะแรงไม่เท่า phase 4 phase 5นั่นอยู่แล้วนะครับซึ่งความแรงอ่ะผมว่ามันแรงห่างกันเยอะมาก ผมกลัวมากเลยตรง phase ไอ้นั่นนะ phase 4 phase 5ผมโคตรกลัวเลยเว้ย damage แม่งแรงจริงครับผมจะบอกให้แรงกับแรงมากด้วย เลยเหมือนว่าไม้ตายจะไม่ได้นะเนี่ย24คิไม่ได้นะครับไม้ตายใหญ่ก็ไม่ได้เสียดายว่ะ ก็ต้องลองเล่นดูครับ อย่างน้อยเป็นสีเหลืองนะน่าจะพอแทงได้อยู่ คือขอแค่อย่างเดียวอะไม้ตายเข้ามาใส่7ปีของเราให้ได้ถ้าใส่ได้ถือว่าลงล็อก แต่ถ้าใส่3ปีเนี่ยมีเจ็บแน่นอนครับ3ปีต้องหลบให้ได้ด้วยอย่างนั้น โดนธรรมดามาเท่าไหร่ไม่รู้เหมือนกันลองดูฮะหลบ ไปหลบด้วยครับจังๆครับผมรอบนี้ผมบอกเลยว่าจังๆดูฮะ 450,000ครับผม โอ้โหจังๆครับผมบอกเลยจังๆบอกเลยว่าจังๆดีนะเลือดทีมเรามันเยอะไง 450,000 จริงๆถือเป็น damage ที่เยอะมากๆ แต่ว่าทีมเราเลือดเยอะเลยว่าโดนมาไม่ถึงแบบยังไม่ตายทันทีนะ เรามีเลือด 700,000 ไง แต่แม่งเจ็บอยู่ดีแม่งเอ้ย ไม่หลบอ่ะ โอกาสพีเทมแชทไม่ทำงาน เพราะว่าด่านฟรีเซอร์นี่ก็เราสามารถหลบได้นะไม่ใช่ว่าหลบไม่ได้เราสามารถหลบได้อยู่นะครับผม โอเค active ของพวกร่าง4ปีทำงานแล้วแต่ว่าจะเก็บไว้ใช้นะครับผมจะเก็บไว้ใช้ phase ที่4 phase ที่5แหละนะ เดี๋ยวกันนะ อันตรายเหมือนกันแฮะผมคิดว่าน่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย เอาไงชีวิตดีวะ <laughs> ถ้าแม้ตายใส่เบต้าร่าง4จะไหวเหรอวะ ก็มีเจ็บเหมือนกันนะ ช่องสุดท้ายตีมาบ่อยมากเลยอ่ะ แต่ถ้าเบต้าตีไม่ตายใหญ่ defense เบต้า4ปีเนี่ยขึ้นมาหลัก 300,000 ได้อยู่แหละ 300,000 200,000 กว่าเกือบ 300,000 ก็น่าจะพอแท้งได้ระดับหนึ่งเนาะ แต่ก็ต้องตีไม่ตายใหญ่อะดิ พอไม่ตายใหญ่ปะเนี่ย งั้นกด active ช่วย damage หน่อยไหมกลัวจะฆ่าไม่ตายทันทีเท่าไหร่วะ ผมจริงๆผมก็อยากเก็บไว้ก่อนอย่างที่บอกไปผมไม่อยากรีบใช้ฮะและเบต้าได้เก็บแค่ไม้ตายเล็กด้วยโอ้ชิบหายแล้วฮะเก็บไม้ตายเล็กเพิ่ม defense แค่นิดหน่อยเอง โอ้ my god แย่แล้วครับแบบนี้ครับ แย่เลยครับผม defense 200,000 กว่าจะรับไหวเหรอ ไม่น่าเข้าไม่น่าจะไหวป่ะล่ะ ผมว่าอันตรายแล้วครับผมอันนี้อันตรายแหละ แต่ก็ยังไม่อยากใช้ item อยู่ดีอ่ะ เสียดายที่เบต้าไม่ได้ไม้ตายใหญ่ครับผม7 ปีก็ไม่ได้ไม้ตายใหญ่โอ้โห เสียดายจัด ไม่แน่ถ้าเกิดว่าผมกด skill active ยิงไปอ่ะอาจจะฆ่าตายภายใน turn นี้นะแต่ว่าไม่รู้อ่ะ อยากเก็บไว้ใช้อย่างที่บอกไปอยากเก็บไว้ใช้ก่อน นะ ถ้ามันไม้ตายเข้ามาใส่2คนช่องแรกก็โอเคแล้วนะไม่ต้องใส่มาใส่เบต้าคือผมโอเคหมดละใส่โกคูร่าง4ก็ได้ใส่7ปีมาก็ได้ขอแค่นี้เอง ถ้าใส่เบต้าตายได้นะครับ เนี่ยมันมีสิทธิ์ฆ่าตาย <laughs> เฮ้ยผมว่าโกคู4 ปีฆ่าตายป่ะ11 ล้าน พอได้อยู่นะถ้าตีคีอะได้มาหน่อยเพื่อนฮึบฮึบโอ้ไม่คีเบิ้ลสวย7 ล้าน เอาเรื่องจัดครับผม โอเคทีนี้ก็ความกังวลของผมเนี่ยหายไปเรียบร้อยแล้วเพราะว่ามันน่าจะฆ่าตายก่อนครับผม ไม่ตายด้วยได้เหลือจริงนิ่ง นะไม่ต้องห่วงนะฟรีเซอร์หลบเราไม่ได้นะครับผมมันหลบเราไม่ได้ครับเราตีโดนมันชัวร์แน่นอนนะผมแต่แรกกับว่าด่านนี้มีความแรงระดับมหากาพย์ มันแรงแบบแรงโอเวอร์มากระดับมหึมาเลยทีเดียวครับ คือผมจะบอกอะไรให้อะผมเล่นก่อนนั้นนี้เป็นทีมโกคูนาเมกเบอร์วายใช่ไหมโกคูนาเมกะเป็นสีม่วงแล้วฟรีเซอร์ 100% น่ะร่างสุดท้ายอ่ะเป็นสีเขียวผมเลยคิดว่าสบายแล้วชิวๆแล้วตีคิ 100% ชนะทางสีด้วยก็เลยเอาลองไปแทงดูครับ defense มาหลัก 430,000 แล้วชนะทางธาตุแล้วผมโดนไม้ตายมันเข้ามาผมแบบแทบจะอ้าปากค้างไม่อยากจะเชื่อโดนไม้ตายฟรีเซอร์ร่าง full power นะฮะ ใส่เข้ามาโกคูเบอร์วายที่มี defense หลัก 400,000 น่ะตีเข้ามา 440,000 เลย กูแบบกูงงเลย <laughs> โคตรแรง ผมเลยคิดว่าต้องเก็บ item ไว้ใช้จริงครับถ้าไม่ใช้ item นี่คือมึงตายแน่นอนนะผมบอกเลยนะโคตรอันตราย ตีแรงไปไหนไม่รู้เหมือนกัน มา โกเจต้าแปลงร่างโอเคไม้ตายใส่ช่องแรกเนาะงั้นก็ถือว่ารู้จุดแล้วครับ ทีนี้ก็ไม่ต้องกลัวไม่เป็นไรอยู่แล้วนะ อย่างนี้แล้วกัน ผมจะเอาตัวผมเองเนี่ยไปวนหาตัวเพื่อน7 ปีนะครับเอามาคอยยืนคู่ลิงก์กันเนาะ โอเคเดี๋ยวให้โกเจต้าเป็นคนแท้งไปเลยครับโกเจต้าแท้งสบายอยู่แล้วไม่ต้องห่วง นะโกเจต้าแท้งสบายอยู่แล้วล่ะ เบโตเก็บโอ้โหผมอยากให้เก็บบอลเหลืองเลยว่ะ อยากเผื่อบอลเหลืองให้7 ปีของเรามันจะได้ไม้ตายใหญ่พอป่าวะขอดูกันนะ น่าถึงอยู่เนาะถึงอยู่สบายแล้วครับผมจัดการเลยฮะ โอเค ของโกโยต้าฮานาบาตะนี่ผมไม่รู้จะโดนไม้ตายเข้ามาเท่าไหร่นะแบบว่าถ้าเราไม่ได้ใช้ item ครับ น่าจะไม่เกิน 200,000 ให้ผมเดานะอย่างน้อยเราผ่านด่านที่มันยากกว่านี้มาแล้วก็คือด่านเซลแม็กครับเราเคยรับ damage ที่มันหนาหนักกว่านี้มาแล้วแบบเยอะมากๆอ่ะงั้น เราไม่น่าจะ ตื่นเต้นอะไรเท่าไหร่นะ ถ้ามันไม้ตายใส่โกโยต้าของเราเข้ามาหลัก 170,000 หรือ 160,000 อะไรอย่างงี้ก็ถือว่าผมพอรับได้อยู่ มันไม่ถึงตายอ่ะมันแรงก็จริงนะมันตีแรงก็จริงแต่ว่าไม่ถึงตายไง 140,000 นี่ไงสบายครับผม ชนะทางสีมีกัน damage มาให้ด้วยแล้วเมื่อกี้โกโยต้าเราติดเบิ้ลไม้ตายได้ไงมันเลยโคตรถึกเลยนะครับผม ทีนี้ก็ชิวๆแล้วฮะ เบโต้3 ปีก็ได้แปลงร่างเนาะโอ้สบายเลยจังหวะถือว่า perfect มากนะ เบโต้3 ปีได้ฟิวชั่นตอนที่ว่าแบบตัวของโกโยต้าเขียวกลับมาพอดีเลยอะ แล้วมัน combo สามารถ combo ให้โกโยต้าเขียวฟิวชั่นได้เลยโชคดีมากนะครับวน turn ได้สวยอันนี้ เบโตสะท้อนคิรัวๆเลยโอ้โหเจ๋งมากเพื่อน แบบที่ไหนที่ต้องการนะอันนี้ต้องการมากการเคาน์เตอร์แบบคิๆรัวๆเนี่ย damage แม่งทำออกมาโคตรแรงนะเมื่อกี้เบโต3ปีของเรา top form มากๆติดเบิ้ลไปเอาหน่อยเว้ยเบิ้ล stack ไว้หน่อย รู้สึกว่าตัวละคร7ปีของเรานี่คือไม่ค่อยได้ stack อะไรเลยนะฮะไม้ตายไม่ถึง <laughs> ไม้ตายไม่พอได้ติดเบิ้ลไง โดนตีเข้ามาเท่าไหร่โอ้โห เดี๋ยวก่อนนะโดนตีเข้ามาแรงจังวะ <laughs> โดนตีเข้ามาโคตรแรงเลยอะ defense มันเยอะไม่พอใช่ไหมเข้าใจได้แต่มันโดนตีโคตรแรงเลย โอเค ผมว่าผมต้องใช้เทียมกันแล้วล่ะ เพราะมันตีไม้ตายดักหน้าไม่ได้ไงใช้เทียมกันไว้ก่อน ไม่งั้นมีเจ็บแน่นอน <laughs> นะ แล้วก็ ให้โกเกต้าเขียวไปแท้งน่าจะได้กว่าเนาะเผลอๆได้เคาน์เตอร์ไม้ตายด้วยโอกาสเกสใช้ในการเบิ้ลในการเคาน์เตอร์ไม่ใช่เบิ้ล น่าจะได้แหละนะครับ มาโกเกต้าเขียวลุย ได้เวลาโชว์การเคาน์เตอร์แล้วล่ะเพื่อนเคาน์เตอร์แบบให้โลกได้รู้เลยว่าเราเคาน์เตอร์เก่งขนาดไหน จะกด active 4 ปีเลยไหม จริงๆอ่ะเก็บไว้ใช้ในร่าง full power มันแพ้ทางธาตุนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเรากดแล้วมันตีเป็น critical อ่ะมันจะคุ้มมากเลยเว้ย ดังนั้นผมว่าผมควรจะเก็บไว้ก่อนเอาไว้ใช้ตอนมันแบบเผื่อคีไงเผื่อติดคีขึ้นมาถือว่าโชคดีจะได้แบบจบๆไปเลยนะครับผม โอเค มา ตอนเนี้ยผมอยากภาวนาให้โกเกต้า4 EZA นะได้เคาน์เตอร์ไม้ตายมากๆเลย เพราะติดอ่ะมันจะทำให้ชีวิตเราดีง่ายขึ้นมาเยอะ มันไม่ติดด้วยโอ้โห great chance ของนายทำไมไม่ติดกันวะบับ120,000ไม่ได้ตีไม้ตายไปก่อนเลยโดนแรงมากขนาดใช้เทมวิทนะ ถึงบอกไงให้อยากให้ติดเคาน์เตอร์ไม้ตายไม่งั้นคือไม่โดนเลยครับผม damage หลัก120,000เนี่ย ตีแรงเหมือนกันนะถ้าเป็นเล่นไปนะ ตีโคตรแรงเลย แล้วเลือดผมเหลือแค่เนี้ยผมจะรอดปะวะ <laughs> ผมจะไหวปะวะ เดี๋ยวก่อนนะ เพื่อความชัวร์เนี่ยผมว่าผมอาจจะต้องใช้เทมทับไปเลย2ชิ้น แล้วก็ต้องมั่นใจด้วยว่าเราสามารถฆ่ามันได้ตายก่อนภายในเวลา2 turn เพราะว่าผมเพิ่งใช้วิทไป turn นี้เนาะและเราฆ่าฟรีเซอร์ร่างนี้ตายไปด้วยเท่ากับว่ายังเหลือ item วิทที่ยังทำงานอยู่อีก turn หนึ่ง ที่เอาไว้สู้กับ phase นี้นะครับแล้วถ้าหากว่าผมใช้ทับไปอ่ะ อีกชิ้นหนึ่งอ่ะน่าจะไหวปะ มาครับ active ร่าง4ใช้ไปก่อนเลยครับผม damage ที่ฟรีนะฮะ2 ล้าน ไม่ถึงครึ่งหลอดด้วยซ้ำเกือบถึงแต่ก็ได้อยู่ ผมว่านะ จริงๆ ผมว่าใช้เทมกันทับ2ชิ้นเลยเว้ย คือเดี๋ยวไงก็แล้วแต่หลอดดกคังจะเด้งขึ้นมาพอดีใน turn หน้าด้วยแล้ว turn หน้าให้7ปีเพื่อนแบกเอา ผมว่า damage พอค่าพอนะจริงๆผมไม่อยากเสี่ยงแล้วครับเพราะ damage ฟรีเซอร์ไม้ตายมันตีแรงมากจริงผมขอบอกเลยไม้ตายมันตีแรงมากจริงผมบอกแค่นี้เลยมันตีโคตรของโคตรของโคตรโคตรโคตรแรงนะครับ <laughs> จริงๆไม่ได้โม้ดังนั้นเนี่ย ใช้กันเพื่อเอา safe เลยแบบ safe เอาหนาไว้เลยเน้นหนาไว้ก่อนนะครับผมจังหวะนี้ฮะ แล้วก็ให้เบโต้3ปีไปเคาน์เตอร์ห้องหลังเห็นไหมโคตรเยอะบอกเลยว่าเบโต้3ปีสยะยิ้มนะครับจังหวะนี้มา item วิททับกัน2ชิ้นโกเกต้ากัน damage เพิ่ม 40% คือตอนนี้โกเกต้าของเราอ่ะกัน damage เกิน 100% ไปแล้วนะ ดังนั้นเนี่ยฟรีเซอร์ตีเข้ามาก็โดนหลัก10นั่นอยู่แล้วนะครับโดนตีเข้ามาก็ตีไม่เข้าแล้ว นะมาจัดมา โอ้โหจำภาพนี้เฮ้ยโกเกต้ามันนั่นได้เหรอ เฮ้ยผมลืมไปเลยว่าโกเกต้ามันไอ้นี่ได้โอ้ my god เฮ้ย โกเกต้ามันลืม passive อันนี้ไปเลยนี่หว่าแล้วก็นึกว่าฟรีเซอร์มันไม่ได้ตีแบบอย่างนี้มันตีเป็นการตีแบบหมัดไง แล้วโกเกต้าแม่งรับชิวๆโอ้โหไม่ได้เห็นมานาน เห็นล่าสุดตอนไหนรู้ไหม เห็นล่าสุดตอนทำคลิปรีวิวมาแหละ <laughs> เพิ่งจะเห็นครั้งนี้ครั้งที่2พระเจ้าช่วย กล้วยตากกูบอกเลยโคตรเท่เมื่อกี้ แล้วกูจะใช้เทมทับไปทำไมวะเนี่ยเดี๋ยวก่อน ถือว่าใช้แบบ save เอาความชัวร์แล้วกันเพราะเดี๋ยวไงแล้วไงฆ่าได้ตายก่อนอยู่แล้วครับ7 ปีตัวเพื่อนเนี่ยน่าจะฆ่าตายก่อนคุณเชื่อผมเถอะ นะมันไม่รอดหรอกเว้ย7 ปีอ่ะ7 ปีมันทำลายได้อยู่แล้วครับผมบอกเลย ไหนจะเรื่องของการกด active ด้วย มา โกเกต้า4ตัวครับจังหวะนี้ครับผม เรามาจัดการให้มันจบไวๆกันเลยดีกว่าบิ๊กแบงคาเมฮาเมฮ่า100 เท่า2รอบอะมาสิ เจอแน่ครับผม เริ่มจากตัวเพื่อนก่อนเลยแต่เมื่อกี้เซอร์ไพรส์จัดที่ว่า ผมได้เห็นแอนิเมชันการเคาน์เตอร์ไม้ตาย จะเรียกว่าการเคาน์เตอร์ไม่ได้เรียกว่าการรับไม้ตายอ่ะ นะ ผมไม่รู้ว่าการตีไม้ตายใหญ่ฟรีเซอร์เป็นการตีแบบ unarmor super attack ใช่ไหมมันตีแบบหมัดอ่ะ ผมลืมเช็คด้วยไงแล้วแบบ สบายเลย <laughs> ทีนี้เราก็รู้ trick แล้วนะว่าถ้าจะให้ใครไปแทงอ่ะให้ตัวของโกเกต้าเขียวไปแทงได้นะครับเพราะมันแทงไม้ตายหลักศูนย์ด้วยครับเวลาเจอฟรีเซอร์ phase นี้ครับผมโคตร โคตรบ้าเลยฮะตกใจหมดเลย งั้นก็ถือว่าน่าจะผ่านแล้วแหละนะเดี๋ยวมีหลอดโดคังแถมด้วยครับฟรีเซอร์ไม่น่ารอดแล้วครับโอ้โหเหลือจึงหนึ่งไม่ตายนะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเองก็ตายแล้วล่ะนะไม่น่ารอดแล้ว เดี๋ยวเวลาลาก่อนหลอดโดคังบิดท้ายครับผมชิวๆเลยจังหวะนี้ โดนเตะมาหลัก10โอเค ถ้าโดนเตะมาหลักหมื่นนะกูจะแปลกใจมาก defense หลัก400,000กว่าๆมีกัน damage มาช่วยถ้าโดนตีมาหลักหมื่นนะ ไม่งั้นถือว่าตีแรงมากๆครับผม โอเคถือว่าผ่านเรียบร้อยครับผม คือตอนแรกอ่ะถึงแม้โกจิต้าจะไม่สามารถที่จะกัน damage ไม้ตายได้นะโกจิต้าก็โดนตีไม้ตายไม่เข้าครับผมเพราะเรามี item วิททับกัน2ชิ้นแต่ผมตกใจครับผมไม่ได้เห็นแอนิเมชันนั้นมันนานมากและผมเพิ่งรู้ว่าไม้ตายฟรีเซอร์อ่ะมันเป็นการตีแบบเข้าทางการเคาน์เตอร์ของโกจิต้าเขียวฮานาบาตะเลยผมเพิ่งเห็นและผมเพิ่งรู้ด้วย ผมลืมดูผมลืมจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่ามีไอความสามารถนี้อยู่ ลืมไปเลย จริงๆ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่ามันจะแทงไม้ตายอย่างเดียวครับผมโกจิต้าเขียวแทงได้แต่ว่า ต้องระวังการตีปกติของฟรีเซอร์ด้วยเพราะฟรีเซอร์ตีธรรมดาเข้ามาแรงเหมือนกันไม่ใช่ไม่แรงนะครับแทงไม้ตายอะแทงได้แต่ว่าแทงปกติต้องดูตามจังหวะด้วยนะครับ เพราะผมเชื่อเลยว่าถ้าโกจิต้าเขียวแทงปกติโดยที่ว่า ไม่มี item วิทมาคอยช่วยป้องกันน่ะโอ้โห ยังไงก็แล้วแต่น่าจะโดนมาหลัก200,000ได้ น่าจะยังโดนแรงอยู่ดีไม่น่ารอดนะครับผม มันโหลดอะไรวะเนี่ยโหลดนานจังเลยเดี๋ยวก่อนมาแล้วครับ เรียบร้อยให้ผมสำหรับด่าน Redzone ของฟรีเซอร์น้องชายไปแล้วทีนี้เดี๋ยวไปพี่ชายต่อนะครับผมเราไปเจอพี่ชายของเขาต่อดีกว่าก็คือคูลเลอร์นั่นเองนะครับแล้วเราเล่นด่านคูลเลอร์เสร็จเนี่ยพรุ่งนี้ได้เปิดกาชาคูลเลอร์ต่อด้วยโอ้โห combo เลยครับจังหวะนี้นะก็เดี๋ยวคลิปนี้ ก็คงประมาณนี้ละกันสำหรับด่านของ Redzone ฟรีเซอร์นะครับใครใช้วิธีในการผ่านยังไงใช้ทีมอะไรในการเล่นมาลองคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมก็เป็นหนึ่งด่านที่ยากนะครับประมาทไม่ได้เลย มันเป็นตัวละครที่ตีไม้ตายแรงมากๆไม่แพ้พวกบูลลี่เลยนะครับผมนะงั้นก็โอเคคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย